สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในแกล้มโชว์วันนี้เราจะมาโชว์ ของพี่นกนี่คืออันนี้แล้วก็ของ ส่วนรวมที่เราวาดไว้จะเป็นยังไงไปชมกันเลย อันที่หนึ่งก็จะเป็นอันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่ ของ อาจจะมืดหน่อย นี่นะคะ อันที่สองจะเป็นแผ่น นี่อันนี้ก็ของ เฟิร์ส ไม่มีก็ไม่มีช่องเลยนะคะ ใครอยู่บ้าน107อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ อันนี้ก็ของเฟิร์สไม่มีช่องเลยนี่ก็ของเฟิร์สนะคะ ลบเป็น นี่ของนุกเกมเมอร์นะคะ อีกด้านหนึ่งก็มีค่ะ ก็ของเฟิร์สนะคะ ไม่รู้เขาจะวาดเยอะทำไม นี่ของนกเกมเมอร์นะคะ นี่ของพี่ออม กวนกวนแพนด้า ใครรู้จักอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ อันนี้ของ แรมโชว์ชื่อเต็มว่าเกมเล็ก ที่อยู่ช่องนกเกมเมอร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ บ๊ายบาย